มาหาน้องสม
หัว
แต่มื้อนี้ก็มีมีผู้ใหญ่ใจดีทางอเมริกาเนาะเพิ่น
สบายดีสวัสดีค่ะแม่จีน่านางฟ้าออนไลน์ค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กับ
แล้วก็กลุ่มอ่าซื้อ
นะคะน้องส้มเนาะนะคะ
ของอยู่ของกินเนาะมามา
เรามาหาน้องส้มวันนี้
น้องสมเนาะพี่น้องเนาะ
เขาจะแบบมันเบิ่งว่าเพิ่นเป็นอย่างนอบัดนี้
ลำบากอะไรได้คันบ่หาผัดบ่ได้กินแรงง่าย
ฝุ่นเพิ่นดีใจค่ะ
เบิดทางครอบครัว
เจอวันนี้เรามานะคะ มาดูน้องส้ม พูดได้ไหมคะ
ขอให้เพิ่นได้โบนัสหลายๆเด้อเอ้ย
นี่แหละ
ที่เพิ่นซอยเหลือน้องสมมาเนาะ
ลูกดิ้นแข็งนะ
เรากึ่ม
ฮะ
มาหาสิบเหรียญเรากึ่มก็
ลูกดิ้นแข็งนะ
พูดไม่ได้ปะ
ไปซื้อ เครื่องใช้ของซอย
มึงจักแต่อือ
ครบทุกอย่างเลย
เพิ่งมาดูเพิ่น
แต่ฮึ
บ่ว่าจะเป็นสบู่ยาสีฟันอาหารการกินเนาะ
ครั้งแรกค่ะ เป็นอะไรนอ
เดี๋ยวสิพาไปรีวิวเบิ่งว่าได้ยังไงเนาะเงิน
บอกบอกแม่ลูกบอกแม่แม่
อ่าหาสิบเหรียญเนาะ ก็ได้หลายอย่างครบหมดเลย
พามาส่งมอบของมันให้เพิ่นเนาะ
เดี๋ยวสกึมสิพาพี่น้อง FC ผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่เบิ่งคลิปนี้อยู่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์
น้องส้มคือมีแต่ผลไม้แท้นอ
เป็นกำลังใจให้สกึมเด้อพี่น้องเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะเพื่อจะมีกำลังแรงใจในคลิปใหม่ๆต่อไปเนาะพี่น้องเนาะการน้องสมก็เป็นผู้ป่วยติดรถเข็นวีลแชร์เนาะพี่น้องเป็นแต่
มักนาวอะไรอันนี้ส้มบะ เพิ่นก็เป็น
แม่ก็ยังบ่ออกอะนะเอ้ยแม่
ครอบครัวยากจนพี่น้องเป็นใจอีต้นสงสารเพิ่นเนาะ
เพิ่นเป็นตอนใดก็คุณแม่
อุ้ยหลายปีนี่แหละ
อ่า เดี๋ยวสักคืนพาไปเบิ่งเป็นอะไร
บ่
อัน
เนาะพี่น้อง
ถ้าถามแม่เพิ่นนั่นแหละมากับพอดีพ่อ
บอไม่จะถามแม่เพิ่นนะ
พ่อก็พอดีตาย
บ่
โอเคเด้อพี่น้องเดี๋ยว
อืม
บูไปช้างนะในเอิกนะลูก
แล้วเลี้ยงลูกผู้เดียวเพิ่น
ไปช้างในเอิกหนูนะลูก กาแฟหรือขนมโอ้พอดีใจผลเบิ่มเบิ่ม
พาแม่จีน่ามาหาครั้งแรก
พามาหาน้องส
เป็น้ไงจีน่า
มพอนะ ฮะ
เห็นน้องส้มแล้วเป็นยังไงบ้าง
โอ้ว่าเป็นตากระบาบค่ะลูก
เราดีใจแล้วหัวสะอึกสะอึดเรามาหา
โอ้
เพื่อนก็สิฮักเพิ่นน่ะเด้
แม่จีน่าจับมือดูสิ จับมือน้องดูสิ เป็นไงบ้าง
อืม
จับมือแม่จีน่าดู
ไหนไหนดูสิลูกไหนสิโอ
อ่าจ้าจ้า
้
สบายดีแม่น้องสมสบายด
สบายดี
สบายดีสบายดีค่ะ
ี
สบายดี
จืออยู่ว่าแพ้นี่จืออยู่บ่
จำได้ไหมคะ
สาวยัง
เพิ่นพูดไม่ได้เลยบอก
เอาเขาไปหนึ่งกระสอบจะบอกว่าจือบ่ได้
โดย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 ชื่อ
จือบ่ได้สิเมื่อสิเมื่อ
ชื่อได้ชื่อได้ แต่ว่าชื่อชื่อจ้า
นี่แหละ น้องสมยังดีใจเศร้ากึม
โดย
สาวกึมว่ะ
สาวกึ
วันนี้พาแม่จีน่าคนสวยมามาเยี่ยมน้องสม
มเลย โด ยโดยโดยโดย
ฝุ่น
นั่นเด็นั่นเด็เอ้ยเมื่อย
มันเป็นแต่เกิดบะ
แข็งนะ
โดย
ฮะ
โดย
อ๋ออ๋อเป็นแต่เกิด
โดย
อื
เอาไปห้อง
ม
ป้าไปย่างไปเฮือนจะไปอะไร
หมอบาดมันเป็นนะเอาไปห้อง
โดย
พอดีมีซื้อเครื่องมาให้
หมอ
โดย
เดี๋ยวเอาไปเอาพี่จีน่าเดี๋ยว
อ่า
คือบ่ได้รถใส่คนเนาะ
เอาของมา เดี๋ยวพาไปเฮือนเพิ่นก็ได้ไหมคะเด้อ
มันจืดว่าสิได้รถได้
เออ โดย
งานว้า
ได้รถใหม่
ใจ
แม่นเลย เอารถใหม่มาให้แน่
มันจะได้รถใหม่ว่ะ
โอ้เวลาเข็นกันยากเนาะพอมันแข็งรถเข็นเนาะ
โอ้ยแม่มันอันนี้เมื่อยแม่ชุบไม่อยากไป
มีแต่ผลไม้นะ
อะไรผลไม้
เอาอันนี้ส่งมาหนึ่งบักนาวมันละอุ้ยมันหัว สวยไหมคะ
สวยจ้า
สวยไหม
สวยจ้ะ
สวยไหม
น้องสมมีความสุขเนาะมีที่นั่งมา
โอ้ยความสุขเนาะโอ้
เออเออ
ยคักอีดี
เออสวยจ้า
มีครบเบิด
อ่า
มี
มีทั้งสมมีทั้งมะนาว
เออ
มีทั้งสมทั้งมักนาว
เป็นหัว เป็นหัว
เกยซาลาว่าเปลี่ยนชื่อน้องสมเป็นน้องหวานซะน้องน้องหวานซะมันอย่างม่วน
เออ ใครลูกใครเออเป็นชื่อของใหม่มา
ฮะ
อืม
เพิ่นบอกแม่เพิ่นบอก
โดย
พู้น
แม่น้องส่งฟันยังอยู่บ่เมื่อคืนนี่ระวังเวียงไปเวียงมาตกตลดเอาแพ้ตะโลมัดไว้พี่
บ่ได้
โอ
น้องเอ้ย
เอ้้ยบ่ได้ฝันหยังเลย
บ่ได้ฟันว่ามี
เพิ่นใช้ Pampers บ่นี่
ใช่จ้า
ถ้าไปเข้าห่มมื้อนะอะไรบนมุมนะแล้วสิเอาให้
อืม
เพิ่นให้มามอบอันสาวลำพรครับ
บาพามี
โดย
อื
โทรมื้อก่อนก็ว่าเรื่องรถเข็นกับบาพามีก็เลยบอกว่า
ม
มีผู้ใหญ่ใจดีทางเฮาสิซื้อให้แล้ว
โดย
แต่ให้เพิ่นซื้อไปแนวอื่นซะเครื่องใช้ของซอยในเฮือนเจ้าหั้นนะ
โดย โดย
ว่าจะเป็นเครื่องไฟฟ้าหรือหยังอย่างอื่นเนี่ยซอยค่ะ
โดยโดยโดย
อืมน้องสมสบายดีลูก
โดยสบายดีลูก
สบาย
สบาย
สบายดี
ดีค่
ดีดู
อืมสบายดีลูกลูกให้เรียนกล้องก็ลูก
ะ
เห็นพี่จีน่าแล้วก็หัวไอแอกเนาะ
อ่า
น้องส้มบ่อันนี้น่ะ
จือบ่จือเสากึ่มอยู่บ่
โดย โดยเออ
เออ
โดย
อุ๊ย อัน แต่ว่าอันนี้จำได้เบิดเนาะ อันนี้ผัดโอ
แม่น
โดยแม่
้
จำได้แต่ว่าบ่ได้
แม่
เออ รู้สึกหมด
อืม
จริง ๆถ้าสมบูรณ์แบบนี้เป็นเด็กดีคนหนึ่งเลยนะนี่
ดีใจ อืม เลย
ล้างถ้วยล้างจานซักผ้าให้แม่นะลูกเนาะ
เลย
อืม
เลยจ้ะลูก
จักปีล่ะจ๊ะ
อ่าสิบห้าจ้ะ
15 โอ้ ยายเพิ่นบอก 14
สิบห้าได้สองพันแปดสองพันสี่แม่นแล้วปะสิบห้า
อืม พู้นเพิ่นดีใจบ่อันนี้น่ะ
เออดีใจ
ป๊าด รอบหน้าสิบ่ได้แต่งหน้าให้บ่คะ
แฮ่งมาก
บ่
โอ้ย
ย่างไปเอานะของในรถลงมาเบิดเดี๋ยวค่อยสิถือให้ไหม
แฮ่งมากแม่ก็
ของที่ซื้อมาให้น้องสมพอดีมื้อนี้ซื้อ
แต่ง โดย
เครื่องใช้บ่จะเป็นพวกสบู่ยาสีฟันหลายอย่างเลยแนวกินมาให้เจ้า
โดย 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 โดยโดย โดย
พอดีมีผู้ใหญ่แม่มี
น้องกึ
โดย
ผู้ใหญ่ใจดีทางอเมริกาเพิ่นให้
ม
โดยจ้ะสาธุ
ซื้อมาให้แล้วก็ ชวนแม่จีน่ามามอบเลยมื้อนี้
โดยให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรง
มอบให้จ้ะ
เป็นแนวใดอั่นบ่าวพามีได้หยังมาให้อยู่บ่
เพิ่นมาแม่เพิ่นเพิด
อืม
อื
อืมแล้วก็หลายอย่างอยู่เพิ่นก็ข้าวนำ
ม อะไรอยากนอนแล้วบ่ลูก อยากนอนบ่
แพมเพิร์สเพิ่นซื้อมาให้หลายอยู่บ่
อ่าชามชามศพบ่ชามศพกับเสื้อผ้าเพิ่นนี่แหละ
อยู่ 2 คนนี่นะ
โดย
เออ เพิ่นอยู่กับลูก เพิ่นกินข้าวเก่งอยู่บ่
โดยเพิ่นดูป้อนนะ
เอ อ กินเก่งบ่
โดยค่ะลูก
ฮะ กินหลายซะบ่
เออ โดยบ่ว่า
โอ้โฮ พู้น
เออ
ยิ้มดีใจ
เพิ่นมีความสุขบ่
เออดีใจ ว่าแม่ว่าได้สิได้ล้อใหม่แล้วป๊าด
จะได้ล้อใหม่แล้วนะลูก
โดยค่ะลูก
เอ้
บ่าวพามีเว้าสู่ฟังอยู่บ่
ย
โดย
อืมเพราะว่าสิเข้ามามื้อใดก็พอดีมันยากก็เลยบ่ได้เข้า
หาวแล้วพู้น
อา
ลูกหล้าข้อย
อา อืม
อยากนอนบ่ ฮะ
น้อง
บ่ได้นอนได้นั่งเบิดมื้อ
อ้าว บ่
อื้อ
เพิ่นก็
นอนแต่กลางคืนนะ
เพิ่นคือสิอยากไปเนาะ
แม่นอยากไปพู้นแหล้ว อันเรือนเคยอยู่เคยกินนำเพิ่นน่ะ
อื
แบบว่าวางมกวางใจแม่คุณน่ะนะเลยไปให้เพิ่นเบิ่งให้
ม อื
แม่
แม่ไปไปจุดทานแม่น่ะ
ม หือ
แม่ไปจุดถ่าน
ไปเล่น
อยากไปเล่นแหละ
อยากไปเล่นบ่โอ้เพิ่นอยากคุยแล้ว
อา
ว่าง
เพิ่นอยากคุยนำ
อืม อืม
พลังงานดีๆนะคะ สู่น้องนะคะ
เพิ่นเป็นมาแต่เกิดแม่นบ่บัดนี้เนาะ
โดย
เป็นเป็นแบบอ่า
แบบเพิ่นชักอะดิ
ซักแล้วก็ไข้บ่
เออ ไข้แล้วชัก แล้วมันเป็นเลยเกี่ยวกับเส้น
ตอนแรกคือว่าแม่ว่าไปฉีดยาให้เพิ่นบ่
ฉีดยาอันนั้นเด้ ยาอันเพิ่นว่าไข้ขึ้นสูงอิหยังหั้นนะ
เขาเจ้าละ
แล้ว แล้วแพทย์เพิ่นว่ามันถูกเส้นบ่อิหยังนี่แหละ
อืม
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 มัน มันเลยชักเลย ปอดมันขึ้นแรง
โอ้สวัสดิ์ละกะแพ้ยาเนี่ยก็บ่ฮู้เนาะ
เออ มันเด็ก หรือว่ายาแก้กว่าเด็กบ่
น้องส้มดีใจบ่น้องส้ม
เออ ดีจ้า
ยิ้มดีใจเด้อเนาะ
อืม
มื้อนี้ขนมนมเนยเพิ่นน่ะแตกมึนๆอยู่
อา แต่เจ้าสิกินบาดนี้ เจ้าสิ แม่สิอุ้มบ่ไหวแล้วขึ้นนอน
เพิ่นหลับอยู่บ่กลางคืนน่ะ
โดย
โอ๊ย ขอบคุณนะลูก ขอบคุณผู้ใหญ่ใจด
อือขอบคุณ ขอบี คุณนะลูก
ที่มาช่วยหนูค่ะ
อาเออ ๆ ๆว่า
พิจารณาจกมาเบิ่งดูมีอะไรบ้างจกให้เพิ่นดูซิมีอะไรบ้างที่เราซื้อมามี
อา
เออ ผู้ใหญ่ใจดี
นี่นะคะ มีขนม
อืม
อืม สีด้วยเนาะ
อืม
โดย
อันนี้ขนมนะคะคุณลูก
จ้า
ผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณนะคะขอให้บุญกุศลหนุนนำขอให้เจริญเจริญเด้อ้ผู้ใด
อาขอบคุณเออคุณเออ เจริญเด อบุญคุณบุญยำค้ำชูเด้
เออ ขอให้บุญหนุน
อ
เบิดแล้ว
นำเด้อ อันนี้ก็เป็นผู้มามอบให
มาจับ
เอ้อ
มีขนมนะคะ
อืม คิดสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นเด้อ ให้ ให้ร่ำให้รวย
มีขนมแล้วก็มีโอวัลตินซื้อซื้อซื้อแปรงสีฟันให้เพิ่นนำ
อืม อายุมั่นขวัญยืน
ของใช้
แม่ก็ถูแขวให้ลูกนำเพราะว่าแขวเพิ่นอยากแมงเนาะเดี๋ยวมันก็สิบ่อันนี้ปานใด
โดย โดย โดย
มียาสระผม
อา
มีสบู่ยาสีฟัน มีแฟบซักซักเครื่องถุงใหญ่
โดย ๆ ๆ โดย อืม
ทักทายเพิ่น
โดย
มีไข่
แม่มีไข่แล้วก็
โดย
เอาไว้ให้เพื่อนกิน
มี
ทอด โดย มักทอด
มี
มีของ
ไข่
มีน้ำมัน น้ำมันพืช
โดย
มาม่าปักเอ้ยลืมลืมมาม่าอยู่แต่ก็บ่เป็นหยังได้ได้ครบอยู่เอาเอามาเบิ่ง
อืม โดย
เอาน้ำยาล้างจานนะคะ
อืม
ยาโคเบิร์ตซื้อให้เลยแมน
ของใช้ ครบเลย
โดย
เกลือแป้งนัวน้ำปลา
โดย
อันนี้ของเฮาเนี่ยมาก่อนเกลือแป้งนัวน้ำปลาแล้วก็
อืม
พวกปลากระป๋อง กินได้โดนอยู่บ่ซั่นนี่
โดย
เด็ก กินได้จักมื้อ
มีแต่ อยู่ค่ะ
อะกินได้หลายอยู่
หลายแต่หลายแต่
แม่กินได้จักมื้อซ้ำนี่เป็นเดือนไปเนาะเพิ่นสิเบิดเนาะ
โดย ก็บ่ได้ค่อยเฮ็ดเลี้ยงง่ายเนาะ อยู่สองคน
อืม
ส่วนมากเฮ็ดกินหยังค่ะ
เฮ็ดกิน บางมื้อก็ซื้อของกินเอา แบบว่าบ่มีเวลา
เนาะสอง สองคนก็สบาย
อ่า อือโดยแบบว่าแม่ก็ไปจุดถ่านบ่ได้ค่อยอันนั้นนำเพิ่นปานใด มีแต่ถึงเวลาแล้วก็เข้ามาป้อนข้าวเพิ่น
อืม
ตอนเที่ยงอะนะ แล้วก็เชื่อซื้อซื้อข้าวต้มขนมนั่นแหละ
เออกะเบิ่ง
ดีใจบ่น้องส้ม
ดีใจว่าลูก
แย่เลยยิ้มไงอารมณ์ดีบ่
อาดีใจ
อืม
อื
อืม
รถเข็นก็สั่งอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะสิได้
โดยโดยอันนี้ได้เข็นไปก็ว่าว่าแค่ว่าล้อล้อดีสิเข็นไปนำพุ่นละทุ่งนาบ่ว่า
อื
มันละไปยากเนาะ
ม
โดย
โอ้ ซ่อมแล้วซ่อมอีก
อืม
อันนี้เขาก็ซื้อเอาหรือเขาเอามาให้อันนี้
อันทางเกาหลีเพิ่นแหละมามอบอันนี้ก็ได้
โอ
ใส่จน้เพพี่กินะ
โดย
คุ้มค่ามาก
อา อา
อืม คิดฮอดลุงเจริญเบาะแน่เนาะ เห็นเบาะอันนี้นะ
สิมาเปลี่ยนให้เพิ่นบอก
สิว่า
อา
หุ้มเบาะบ่คะ
หุ้มเบาะใหม่ให้เพิ่นบอกไม่ต้องหุ้มแล้วเดี๋ยวจะซื้ออันใหม่ให้แล้วแม่
อื
โดย
ม
ทางเอยซาร่าเพิ่นทางเอยหักเพิ่นเพิ่น
โดย โดยโดย
ซื้อให้รถเข็นน่ะ
อืม แมงวันตอมเพิ่น
โดย
แต่ว่านี่ก็ทั้งอันมีทั้งอัน
โดย
ผู้อายุอยู่อเมริกาต่างหากเพิ่นเบิ่งคลิปอยู่
โดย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 
เดี๋ยวสิส่งเพิ่นเบิ่ง
โดยอันนี้แหละ
อืม
ตุเจอค่ะ
บ่พอมีก็บ่ได้มีข่าวดีหยังมันจะมาซอยเรื่องหยังบ่เฮือนซานหยังบ่ได้มีบ่
เพิ่นน่ะเพิ่นได้ยินแต่เพิ่นมาถามเรื่องดิน
อืม
อืมเพิ่นอยากต่อออกให้
อืมจะซื้อดินต่อให้ทางข้างนี้
อืม
โดย และก็ยังบ่ได้เห็นคำว่าว่าแนวใดหั้นนะได้ยินแต่เพิ่นให้ถามเจ้าของดิน
อืม อืม
เจ้าของดินน่ะว่าประมูลมาแล้วอ่า60,000ว่าเขาว่าคือแพงโพด
อันนี้ค่ะบ่
บ่นะแต่แต่ดิน แต่ดินแม่ออกไปนี่ประมาณ3เมตรเด้ทางกว้างมันน่ะ
โอ๊ยแพงโพด
แพง
ไปซื้อบ่อนอื่นซะบ้านโพนซิมแฮ่งกว้างกว่านี้บ่จำเป็นต้องออกแต่นี่ถ้ามันมีดีกว่านี้ถ้าเขาซื้อให้เราอะนะ
โดย
เพราะมันแพงโพดอยู่นี่น่ะ
โดย
ถ้าว่า60,000หรือว่าเขาเจ้าสิเอาเงิน60,000นะเฮ็ดเรือนอยู่ซะดีกว่า
โดย โดย แต่ว่าดินแม่ก็มีแต่ลงแต่อันนี้แหละ
อ่ะ แม่นเราเราก็อยู่ส่ำนี้แหละย่า
โดย
เพราะว่าคันถ้าเราสิเอาเงิน60,000มาซื้อดินน้อยๆนี่เราเราเฮ็ดเรือนอยู่เนาะดีกว่าเนาะ
โดยก็แม่น ก็มีบ่อนหนึ่งหั้นอยู่ทุ่งนาแฮ่งสบายซะเลยจังซี้คนอันลูกของแม่คุณนี่แหละคัน60,000แล้วสิให้
อืม โอ้จักแมตรคูณจักแมตร
เออกว้างอันนั้นชมควรเขาให้น่ะ
เออ ไปอยู่พุ่นดีกว่าเนาะ
ไปญี่ปุ่นล่ะ
อือนี่บ่ทุ่งนาออกไปครัวเหล็กนี่เด้
พาบ่าวพามีไปเบิ่งค่ะ
อันนี้เรามีเท่านี้บ่
โดยเออโดย นี่แค่อันนี้ แค่ตูบนี่แหละแค่ตูบมาทางนี้แหละแล้วก็มีแต่ความยาวเท่านั้นความยาว17เมตร แต่ว่ากว้างนี่4เมตร50นี่
แต่เราเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวได้พี่จีน่า
อืม
อืม เก่งดีเนาะแม่เนาะ
อืมก็ชูไปในนี้เลย
สู้ อืม กลางวันก็เผาถ่านบ่
โดย มีหยังเวียกหยังก็ไปเบิดถ้าเขาจ้างน่ะ
อ๋อ
แต่บ่ชูไปเฮ็ดแนวใดซะไปสิหาสู่กิน
อืม
อือชูเพื่อลูกผู้เดียวนี่แหละ มันไปบ่เป็น
ต้องดูแลตลอดเนาะ
แม่น
เป็นแต่อีต้นเพิ่นได้พี่ไว้มื้อเว้นเนาะ
อืม
โอ้เบิดมื้อเบิดวันดู
อยู่จั่งซี้
อา
สิ
แม่น
เบิ่งแหน่น่ะ
อาอันนี้แหละบางเทื่อ
คันสิเฮ็ดคันสิ
บางเทื่อก็อยากร้ายก็ร้ายมัน <laughs> แม่ก็ร้ายคือกัน
ใช่
เมื่อยท้อคือกันอา
อือ เพิ่นก็จะว่ายังไงดีนะ
เออยังว่าแหละเพิ่นก็เลิกเกิดบ่ได้
ให้บ่ได้
อา
เพิ่นไม่ได้ผิดอะไร
อา อืม
แต่ชุดใหม่บ่เขามีซื้อให้งามเนาะ
อืม
อืม มีแต่ชุดงามๆ
งามเนาะ
อา ก็ อืม ดีใจแหล้วเมื่อเพิ่นมามอบอันเสื้อผ้าให้ อันนี้ให้เราเด้อแม่ แม่ แม่
เออ เพิ่นก็อยากเว้าเนาะ
อา
อ๋อ เพิ่นรู้จัก แสดงว่ารู้หมด
อืม ความจำดีแม่น
ความจำอะไรเป็นเลิศ
อืมสมองดีหยังดี
อืม
แต่ว่าร่างกายบ่ได้ซื่อๆ
โอ้
ได้เบิดสมองนี่
สภาพใจสภาพเจยได้เบิด
ได้เบิด แม่นี่หลงลืมนะหามันจื่อเบิด
อืม
บอกแม่น่ะ
บ่
โดยฮัลโหล
จำได้เบิดบ่ลูก
โดย อืม
ฮะ
อือ ฮึผัวเอา
อ๋อ อ่า เราคุยกันสื่อสารเพิ่นฟังรู้เบิด
รู้เบิด แต่ว่าเรื่องผู้บ่าวผู้แพ้วเพิ่นรู้เบิ
โอ้ผู้ชายคนละผู้
โอ๊
ด
บ่าวโอ้
ยรู้จักฮอดผู้บ่าวบ่
เออ
ฮะ
รู้จักว่าผู้บ่าวเบิ่งหนังนี่หนังแบบใดแบบพูดบักเวียคนนวัดพู้นเด้อมักเบิ่งว่า
มักบ่าวเวียบ่โอ้
เอ อ ดาราน่ะเด้อ โอ้ อา
พู้น ชอบหนังอะไรคะ
หนังไทยนี่มักขนาดผู้บ่าวพู้นพระเอกหล่อๆหั้น
เออ
อา
มักแต่พระเอกหล่อๆบ่
อา เวีย
หือ
นางว่าเวียว่ะ อา
โอ๊ย ถ้าบ่าอันนี้เนาะ แต่งหน้าแล้วนี่แต่งหน้าทำผม
เออ อืม
ตาก็โต
ถูก อา
พู้น
อา
อืม
ยังเบิ่งแต่
ยามยามฮ้อนแต่สิฮ้อนน่ะมีสังกะสีเนาะเฮือนก็เนาะ
โอ้โฮ ว้าว
แห้นเด้อนี่
ยามฝนน่ะติ ลุกมานั่งไห้มันรั่วน่ะบ่มีบ่อนอน
บ่
โดย สังกะสีมันรั่วเบิดนี่
โอ้ มีแต่รู้
อืม บ่มีฮอดบ่อนนอนพู้นแหละ
อืม น้องส้มบ่
โดย
น้องส้มจ้ะ กลับจากน้องส้มก็ไปน้องมะนาวบัดนี้
อันนี้หัว หัว
มีแต่ผลไม้เบิดเลย เบิดสวน
เออ
เออหากว่าเปลี่ยนเป็นน้องส้มเป็นน้องหวานซะเราอะ
เออ
น้องว่าอันนี้อะไรนี่ลูก
เป็นบักนาว อา โอวัลติน
โอวัลตินเพิ่นบ่
อือ เอย ก็ถ้าบางวัน
ป้อนน่ะต้องป้อนบ่ส่งกะ
โดย โดย
เพิ่นจับไม่ได้เนาะ มือเพิ่นก็อยู่จั่งซี้เลยบ่
บ่ได้ อืม ๆ บ่ได้แบบนั้นก็บ่ได้เลย
แบบ่ได้เลยบ่
แบบนี้แหละ
อื
คันเพิ่น
มันจ่องบ่เนาะ
ม
อืม
จ้อง
อืม แบบว่าคันว่าเพิ่นนอนสนิทอีหลีจั่งบ่ได้ดิ้นน่ะ ถ้านอนก็บางเทื่อก็ควงเคนะ
อืม
อาจจะ ย้านอืม
อ๋อ แต่ว่าไม่ดิ้นก็จะคายออก
โดยเวลามันหลับสนิทน่ะคายออกมาออกอยู่
เหมือนกับ
อ๋อแบได้
อืม แต่ว่าจับ เวลาว่าอยู่แบบนี้นั่นบ่มีจับ จับหยังบ่ได้นะ
เขาจะเวลาเราตื่นน่ะเส้นมันตึงแล้ว
อืม
แม่นเวลาเออเวลา
แบบกำไว้เลยอะพี่จีน่า
ส เวลาตื่นมาแล้วแบบเส้นมันตีงตลอด
อืม
เส้นมันจ่อง
เส้นตาย เส้นใหญ่อันนี้นี่ถ้าซักคืออันนี้
อืมเขาสักยา
ซักยาถูกเส้นเอ็นใหญ่
หมอหมอแล้วว่ายังไง ถ้าไปรักษาจะคืนไหม?
บ่ บ่ บ่ไป แม่ก็ไปฮอดอุบลพู้นล่ะ อยู่อุบลตั้งแต่เพิ่น เพิ่นเป็นไปได้สามเดือนพู้น เพิ่นเป็นน่ะ
อืม
แล้วก็ไปปัวอยู่อุบลก็สองเดือนจั่งได้มาไข้แต่เพิ่น เพิ่นยังน้อยแฮ่งร้องคือหมาน้อยนี่แง่ง
อื
ๆ ๆ
ม
อื
ๆ จนว่าบ่บ่มีบ่อนซักยาเพิ่นน่ะ
ม
อยู่โรงหมออุบลพู้นใด แม่ก็ไปฮอดอุบลพู้นใด
อืม
อืม จั่งแต่ว่าส่ำนี้น่ะ
อื ม
แม่เราก็สู้ๆเลยพี่จีน่า
อืม
แม่น
อืม
โอเคได้ไหมเด้อ
โดย
ก็ขอบใจคุณยายใจดีเนาะที่เพิ่นเมตตาแล้วก็ให้เรามามอบอาจจะขอบใจเพิ่นอีกเทื่อหนึงแหน่
โดย โดย โดยสาธุโดยแม่นแม่น โดยขอบมุกขอบใจให้เพิ่น ให้เพิ่นอายุมั่นขวัญยืนสุขภาพแข็งแรง เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลานต่อไป
โอ้ฉันดีใจ
ขอขอบใจเด้อ
สาธุ
สาธุเด้อ
เออ สาธุให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยกว่าเก่า
ขอให้ สุขภาพแข็งแรง
โดย
เอออืม
นะคะมีความสุขความเจริญเด้
เออ
โอเค
อ
เออ
เนาะเพื่อนพี่น้องคลิปนี้ก็สิประมาณ
เออ
จ้ะ
นี้ใครอยากช่วยเหลือน้องสมเนาะก็ยินดีเนาะให้เราเป็นสะพานบุญกับเพิ่นก็
อืม โดย
แม่นๆค่ะ
ยินดีก็ทักมามอบเด้อพี่น้องเนาะ
อา
ใครอยาก อั่น ช่วยเหลือ
อา
คลิปนี้ก็ประมาณนี้เด้อ
เพิ่นก็อั่น
อา
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์
โดย
อ่าติดตามไอ้
เป็นกำลังใจให้สาวรุ่นแหน่พี่น้องเอ้ย
คอมเมนต์มาเด้อจ้า
เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่
คอมเมนต์มานะ
อืม
ๆคลิปนี้ก็สิได้ขอ
สงสารมาก
อืม
ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนไว้พบ
อันนี้น่าสงสารมากเด้อ
โดย
กันคลิปหน้าเด้อสบายดีสบายดี
จ้ะ เจอกันคลิปหน้านะคะสบายด
โดยจ้า
ี